สวัสดีครับ ผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พามาชมผลงานเคาน์เตอร์ครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับเคาน์เตอร์ครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับ เป็นทรงตัว ยู ขนาดกระทัดรัดกำลังดีครับ ก็มีเป็นตัวลักษณะแบบตัว ยู มาแล้วก็มีช่องสำหรับใส่ตู้เย็นอีกด้วยนะครับ ขนาดโดยประมาณนะครับ ฝั่งนี้อยู่ที่เมตรสี่สิบห้าครับ ด้าน U ก็ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบครับ ส่วนด้านนี้ก็อยู่ที่เมตรหกสิบห้าครับ ก็จริงๆแล้วชุดครัวชุดนี้คือผมได้ทำการรื้อของเก่าออกนะครับ ของเก่านี้เป็นครัวไม้ก็หมดอายุตามกาลเวลาของเขานะครับ ก็รื้อเปลี่ยนใหม่ให้เป็นครัวปูนนะครับ ก็ตัวท็อปที่ใช้นี้เป็นหินสังเคราะห์คริสตัลไวท์นะครับ เจียลบมุมให้นะครับ อันนี้ก็ปูกระเบื้องให้ทั้งห้องนะครับ แล้วก็เพิ่มงานพวกระบบไฟนะครับ จัดงานวางงานระบบไฟแล้วก็ย้ายระบบน้ำนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวฟังก์ชันของหน้าบานนะครับ เอาตัวข้างล่างก่อนนะครับ ตัวนี้นะตัวใต้ซิงค์นะครับ ใต้ใต้ซิงค์เป็นตัวระบายอากาศครับ ครับปูกระเบื้องภายในทุกช่องนะครับ ทุกด้านนะครับ ถัดมาครับเป็นบานเปิดใต้ ตัวนี้เป็นเตาไฟฟ้าครับ ตัวนี้เตาไฟฟ้ามีเบรกเกอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ครับ ครับ ส่วนภายในตู้ก็เป็นติดตั้งตะแกรงใส่ของให้นะครับ แบบนี้วางของได้เยอะนะครับ หยิบจับได้สะดวกครับ ถัดมาครับบานเดียว ด้านนี้ ด้านนี้เป็นเข้ามุมใช้งานในมุมนี้คือเป็นชั้นหินให้นะครับ ถัดมาครับเป็นตู้ลิ้นชักสามชั้นครับ ชั้นบนก็มีถาดใส่ช้อนให้ครับ ตู้ลิ้นชักนี่คือเลื่อนได้สุดเลยนะครับ ครับหยิบจับของได้ง่ายครับ ถัดมาครับตู้แขวนนะครับ ตู้แขวนนี่ก็ทำสูงขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดถึงฝ้าครับมีให้สามช่องแล้วก็ปรับระดับได้นะครับ เลื่อนขยับได้นะครับ ครับ ก็ นี้ก็เป็นตัว เข้ามุมครับ ใช้งานในมุมได้ ตัว ตู้แขวนเนี่ยนะครับ สังเกตก็จะคือจะเห็นตัว โครงตู้ โครงตู้ด้านในของตัวตู้เนี่ยสีเดียวกันกับ หน้าบานเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราใช้เป็นตัวไม้จริงแล้วก็พ่นสีเหมือนกับตัวหน้าบานเลย นี่ก็ใส่ กันกระแทกให้ด้วยครับ จุดกันกระแทก ครับตัวนี้แขวนไมโครเวฟแขวนได้จริงครับ รับน้ำหนักไมโครเวฟได้นะครับ แล้วก็ไมโครเวฟอยู่ใน ช่วงที่แบบในระยะที่เราหยิบ จับได้ง่าย นะครับ ออกมาตู้เหนือตู้เย็น กับตู้เหนือตู้เย็นช่องใหญ่นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวตัว เคาน์เตอร์เนี่ยผมก็ทุกๆงานผมก็จะทำ เหมือนกัน หมดนะครับ ก็คือเป็น step นะครับ step แรก ครับก็จะเป็น top ที่ยื่นออกมาเยอะกว่าตัวเคาน์เตอร์นะครับ step ที่สองเนี่ยคือ เอาไว้เราเวลาเรายืนเนี่ยครับ ตัวเราก็จะชิดกับเคาน์เตอร์โดยที่ตัวเรายัง ไม่ติดหน้าบานนะครับ ก็ step ที่สองก็จะเป็น step สุดท้ายตัวนี้จะเป็นฐาน ขับไว้สำหรับ ยึดกับหน้าบาน ครับเป็นสาม step ครับ การจบงานก็เวลาจบงานก็จะเจีย เจียมุม สี่สิบห้า จบงานตรงนี้นะครับ ครับผมโดยรวมก็ชุดครัว ของชุดนี้ก็จบประมาณ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดของชุดครัวเนี่ยว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ก็ ให้เข้าไปอ่านในเพจของผมนะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียดว่ามี ติดตั้งอะไรบ้างทำอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ลูกค้าก็จะทราบรายละเอียด แล้วก็ราคาก็จะแจ้งไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ คุณแม่ก็ลูกค้าสนใจสอบถาม เข้ามาเพิ่มเติมในเพจ แล้วก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์หรือว่าในเพจก็ได้ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามผลงานรอดู ผลงานผม ใน คราวหน้าอีกทีนึงนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรก็ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ